Essence โคคุชิโบครับ let's go ลุย ขอตึงนะฮะโอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ผมยึดเลย YADAGamecenter บริการเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถ้าทุกคนสนใจนะครับ สามารถลงไปที่ใต้ description แล้วทักหา YADAGamecenter ได้เลยครับ อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่องเจ็ดโอซาด้วย แน่นอนครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ เอามา เอาล่ะครับ เรามารีวิวตัวละครอย่างโคคุชิโบกันดีกว่าครับว่าโตมันจะตึงจะโหดขนาดไหนนะครับในการเล่นนะเนาะซึ่งอันนี้บอกเลยว่าเราจะรีวิวตัวละครอย่างตรงไปตรงมานะครับ แน่นอนครับโคคุชิโบเริ่มต้นมาผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าหาจากไหนนะ แน่นอนมันหาจากตู้ summon นั่นเองครับ และสามารถสุ่มได้ทั้งสองตู้ ใช่ปะใช่แหละ <laughs> ใช่แหละนะครับ แล้วมันมีโอกาสออกเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่านั้น ก็เหมือนกับได้ buff unique buff vanguard อะไรก็ว่านไป ได้ค่อนข้างยากนั่นเองนะครับ โดยโคคุชิโบเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการ อีโว ตัวละครขึ้นไป ไอ้นี่คืออะไรวะ อ๋อ มันเป็น unborn ใช่ป่ะ โอเค ไม่มีดาวนะฮะ โอ้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย เออ แล้วก็เนี่ย มันจะมีเรื่องของ Luna Blessing ด้วย ก็คือตัวละครตัวนี้จะได้ลบ speed นะครับ แล้วก็บวกระยะ สี่เปอร์เซ็นต์ on night map สำหรับด่านที่เป็นตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับ ซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยผมไม่รู้และเราจะรู้ได้ไงว่าว่าด่านไหนด่านกลางคืนหรือด่านไม่กลางคืน หรือว่าด่านนั้นจะเป็นด่านที่มืดจะได้ไหม อันนี้ผมไม่รู้นะ ไม่รู้วิธีเช็คเลยนะครับ ถือว่าเป็นมิติใหม่ที่ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ต่อมานะฮะ ตัวละคืน ตัวนี้เขาทำไปแล้วด้วยเช่นกันนะฮะ นี่เลยทำไปแล้วแต่ก็แน่นอนครับ การทำสุดตรงนี้มันคือสุดแค่นี้เลย การที่คุณจะทำ essence เพิ่มเติมกว่าเดิมนั้น คุณจะต้องเอาโคคุชิโบมาปลด ชิบหายแล้วผมบอกเลย คือมันสุดยากอะ่ะ คุณก็จะป่ะ คือดวงดีได้ตัวเดียวมา มันไม่พอ มันต้องได้เพิ่มอีกสามตัวรวมตัวมันเองเป็นสี่ตัวเว้ย ผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้จับตัวนี้ไหมใน ไอ ดี ตัวเองนะฮะ ผมบอกเลยแต่ว่านี่คือทำสุดได้แค่นี้แล้วจริงๆนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เขามาเป็น path สาย damage นะครับ และเขาเลือกเป็น disruption มาก็คือมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีทะลุโล่ไปเลย หรือว่าโจมตีแบบเจาะเกาะเข้าไปอะไรเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ หรือว่าตีเกาะแตกอะเอาง่ายๆนะครับ ประมาณนี้เลย มา เรามา essence กันหน่อยละกัน กูล็อกตัวละครก่อน อันตราย อันตรายมากนะครับอามา essence เลยครับ essence โคคุชิโบครับ let's go ลุย ขอตึงนะฮะ โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ผมยึดเลย พูดเล่นนะฮะ แกล้งเล่นนะอ่ะปะโคคุชิโบมาแล้วนะฮะสำหรับการปลด essence เต็มตันนะฮะ แน่นอนฮะ มาแล้ว เดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครกันดีกว่าว่ามันจะตึงสุดตึงสุดโหดขนาดไหน ค่าวาง สองพัน นะครับ อย่างที่เห็นเลยนะตอนนี้เนาะ โอเค ไม่รู้จะพูดยังไงวะผมเองก็อยากมี ไอ ดี เหมือนกันนะ มันเท่ดีอะเออ นะฮะไปะรีวิวกันดีกว่านะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ Infinity ปะสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเนี่ย วันนี้ผมขอนำเสนอครับ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับ ซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้ แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับ โดย ยู จี Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับ ลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลย แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ เจ อี เจ อี เจ อี เพื่อรับส่วนลดอีก ยี่สิบ บาทด้วยนะครับ วางโบรมาแล้วนะฮะ เฮ้ย มาถึงขั้นแรกตีฟูเลยเหรอ เฮ้ย ตีฟูเลยอะตีสองวิ เอาดี เอาดี ว้าว เอาดีดิเพื่อน ตีกราวตีฟู โอเค เจ๋งเลยนะครับ ต่อมาครับ อัปเกรดขั้นแรกใช้ตังค์ สองพันห้าร้อย นะครับ ตามนั้นเลยเนาะ เชี่ยเจ๋งเลยอะตีฟูนะครับ ผมชอบมากตัวละครที่วางขั้นต้นแล้วเป็นฟูเนี่ย ต่อมาครับ อัปเกรดขั้นที่สองนะครับ damage ก็ สามพัน กว่าๆอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ขั้นที่สี่จะเป็น line attack และจาก เอ โอ อี Attack ที่ตีฮิตเดียวจะกลายเป็น line attack แล้วก็คือตีทางตรงแล้วก็ cooldown จะเพิ่มขึ้นไปอีก หก วิกว่าๆนะครับ โอเคเนาะ อัพไป ความสามารถตรงนี้ไม่ได้มีเพิ่มอะไรเลยนะครับ ตามนั้นตีเป็นลายอู้กว้างเหมือนกันนะเนี่ย ตีฮิตเดียวนะ ใช่ไหมดูตัวโล่ โอ้โหโอ้โหหลายฮิต ตายเลยโอ้หลายฮิตอยู่ไม่ใช่ฮิตเดียว ว้าว ล้านเลย ติด stun เรียบร้อย โอ้โห เชี่ย เอาไอ้ตัวนี้ shiny เหรอ น่าจะธรรมดานะ shiny มันเป็นร่างมนุษย์นะ ไม่ใช่ร่างเอ่อ demon นะ โอ้โห ตึงจัด คือมันเป็นลาย เอ โอ อี ที่ใหญ่มาก แล้วก็เนี่ย คุณดูผมวางดิ คือผมไม่คิดว่าผมจะวางได้ดีขนาดนี้นะเนี่ย <laughs> กูอวยตัวเองอะไม่คิดว่าจะวางได้ดีขนาดนี้นะเนี่ย ดูคุณดูดิ โอ้โห มอนแม่งแทบไม่หลุดเลยอะเจ๋งจัด เอามาอัพต่อนะครับ จากหมื่นหนึ่งเป็นหมื่นสี่นะครับ แล้วก็จากหมื่นสี่เป็นหมื่นเจ็ดนะครับ แล้วก็จากหมื่นเจ็ดเป็นสองหมื่นเก้าก็จะกลายเป็นโคลนและอะจากตีเป็นลาย เอ โอ อี เป็นโคลนนะครับ ซึ่งท่านี้จะกลายเป็นท่า Moonlit Misfortune นั่นเองครับ เชี่ยมันไกลจัดเลยนะอ่ะ ดูดิกรวย ว้าว เท่าไหร่วะน่ะ เรียกว่าน่าจะประมาณ เท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาได้นะ โดยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้ไหม ประมาณร้อยแปดไม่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 ใช่ร้อยแปดสิบองศา อันนี้มันประมาณร้อยยี่สิบองศา อืม ประมาณร้อยยี่สิบองศานะ อันนี้ถือว่ากว้างมาก แล้วตีเป็น ฮิตเดียวเหมือนเดิมใช่ปะใช่ฮิตเดียวปะดูตัวโล่ดิฮิตเดียวนะ เปลี่ยนเป็นฮิตเดียวนะ อันเนี้ยตีฮิตเดียวเลย ร้อยแปดสิบครึ่งแล้ว ถ้า <laughs> ร้อยแปดสิบมันครึ่งใช่ใช่ใช่ ขออภัยขออภัย <laughs> เมื่อกี้กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะร้อยแปดสิบมันไม่ใช่แบบนี้นี่หว่า เพราะวงกลมมันมีสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยขออภัย น่าจะประมาณร้อยยี่สิบนะครับ เออ ก็ตีไปทีเดียว อันนี้ไม่ว้าวอ่ะ ไอ้ลาย เอ อี เมื่อกี้ว้าวกว่านะครับ อืม แล้วก็ความสามารถไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับกลายเป็นตีฮิตเดียวเหรอทำไมมันไม่ว้าววะ ไอ้ขั้นนี้ผมแม่งว้าวกว่า อ่ะสามหมื่นห้าอ่า มาแล้วครับ Tran Transparent World นั่นเองครับ จะเป็นยังไงครับ ระยะการโจมตีเพิ่มขึ้น damage เพิ่มขึ้น speed เท่าเดิม ดูกันว่าเป็นยังไง โบะ มี skill กดด้วย เอาละดูดิรูปแบบการจะเปลี่ยนไหม ก็ยังเหมือนเดิมนะ แต่แค่ว่ามี skill กดเพิ่มขึ้นมาซึ่ง skill กดเนี่ย จะอะไรวะเนี่ย bleed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ speed ลดลงเป็นเวลา หกสิบ วิ เสียเลือดเหรอ ได้รับเลือด คือยังไงวะ อ่ะลองดูดิ cooldown ร้อยยี่สิบ โอ้โห what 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 คือ ตีเลือดไหล คือใน หกสิบ วิที่ได้ buff มา มันตีติดเลือดไหล และก็ตีเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นนะฮะ แต่โจมตี สี่หมื่นหนึ่ง อ่ะแรงแหละ อ่ะใช้คำว่าแรงแหละ เพราะว่าตัว buff ตัวละครที่เป็นตัว ศูนย์จุดสอง เนี่ย หลายๆตัวนะ ตัว basic ทั่วๆไป damage ก็ประมาณ ห้าหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น แล้วอะตัวธรรมดานะ ที่มี buff ศูนย์จุดสอง นะครับ หมายความว่าไอตัวเนี้ยถ้ามี สี่จุดสอง damage แม่งแสน up ถูกไหม damage ตัวนี้ต้องแสน up เว้ย ไม่หรอก ถ้าถ้าลด damage ตรงนี้ลงไปประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะลดไปประมาณ สามหมื่น กว่าๆคูณสี่ก็แสนกว่าอยู่ดีนะ เออ ก็ก็ damage น่าจะแสนกว่าอยู่ดีนะ อันนี้อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ผมคูณ damage แบบคูณสี่เข้าไปโง่ๆเลย เข้าใจป่ะ เพราะ damage มัน สามร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ก็คือ damage มันแสน up แน่นอนตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเก่งโคตรๆในเรื่องของการรีด damage นะครับ แตะแสนแหละ ผมเชื่อว่าแตะแสน เพราะถ้าเราลด damage ตรงนี้ลงไป สิบสองจุดห้า มันลดไปไม่เยอะ สิบสองจุดห้า ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นิดๆ ถูกไหม ก็ลดลงไปประมาณ สี่พัน กว่าๆอ่ะ สี่พัน ห้าพัน กว่าๆประมาณนั้นถูกไหม ก็ประมาณว่า damage จริงๆของมันถ้าไม่มี buff เลยมันจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน โดยประมาณถูกไหมครับ มันได้อยู่ประมาณนี้แต่ว่า สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน อ่ะคูณสี่เข้าไปก็อยู่ที่ประมาณแสนกว่าๆถูกปะ สามหมื่นห้าพัน คูณสองเอ้ยคูณสี่เข้าไปก็ประมาณแสนสองกว่าๆแล้วแสนสองแสนสามแล้วอ่ะผมเลยคิดว่าได้ buff ศูนย์จุดสอง มา damage แม่งเวอร์เกินมากๆด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะ เออแต่ว่ามี buff ลด speed มันเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะเนี่ยปุ๊บ กดปั๊บกดแล้วเห็นป่ะ speed ลดลงเท่านั้นเลย damage ไม่ได้เพิ่มนะแต่ว่าตัวละครมีการตีติดเลือดไหลเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองอันนี้ผมปรับลาให้เห็นตัวตีแอร์มันไม่ติดอยู่แล้วเนี่ยเห็นป่ะตีติดเลือดไหลนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครช่วยได้ดีนะครับและไอ้ความเลือดไหลเนี่ยเออเนี่ยมันมีบอกอยู่ก็คือติดเลือดไหลสาม tick นะครับก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้ โอเคป่ะก็อ่ะวางได้กี่ตัวตัวละครวางได้สามตัวนะครับซึ่งแน่นอนไอ้ตัวละครที่วางได้สามตัวเนี่ยมันเหมาะกับ ศูนย์จุดสอง อยู่แล้วอะซึ่งถ้าคุณอยากได้แรงมัน ศูนย์จุดสอง คือเทพสุดๆอยู่แล้วเว้ยเออแค่นั้นเองนะครับตังก็คูณสองเข้าไปตัวละครตัวนี้วางประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าๆก็อัพเต็มๆก็มันเกือบ เท่าไหร่นะเกือบเกือบแสนสี่นะโดยประมาณแบบมีมีมี buff ศูนย์จุดสอง แล้วอะแต่โดยรวมถ้าเล่นมันจริงๆลงสามตัวผมว่ามันก็ไม่แย่แล้วนะ มันไม่แย่แล้วนะพูดจากใจเลยมันไม่แย่นะเพราะว่าคุณลงสามตัว damage ก็ประมาณ เก้าหมื่น กว่าๆถูกปะเอ้ย สี่หมื่น แสนสองก็ประมาณแสนสองอะเออใช่ปะเพราะเมื่อกี้มัน สี่หมื่น กว่าๆใช่ไหมคุณวางสามตัวก็สี่ สามสิบสองถูกปะก็พอๆกับตัวละครที่แบบอันนี้คือมี buff อันนี้แล้วนะอันนี้คือมี buff Genesis แล้วนะเท่ากับว่า Genesis วางสามตัวมีค่าเท่ากับ buff ศูนย์จุดสอง เลยนะเข้าใจปะเออ นะประมาณนั้นเลยแต่แค่ว่าวางแพงอาจจะแบบวางสองตัวเท่ากับ ศูนย์จุดสอง ก็จริงแต่ว่าการวางเพิ่มอีกหนึ่งตัวเนี่ยคือการวางสามตัวละราคามันแพงกว่า ศูนย์จุดสอง เว้ยเออเท่ากับว่าได้ buff Genesis มาก็โอเคแล้วมันไม่ต้องรีแล้วอะ เออนะฮะไม่ต้องรีแล้วแต่แค่ว่าในการวางหลายๆตัวอาจจะแพงกว่า buff ศูนย์จุดสอง แค่นั้นเองนะครับเออผมว่าเก่งแล้วนะโอเคแล้วนะไม่ไม่กากแต่ว่าเมื่อกี้ที่เรารีวิวมันเป็นการรีวิวแบบการวางตัวเดียวไงผมเลยมองว่ามันอาจจะดูคือคือผมไม่ได้ว้าวที่เอ้ยไม่ใช่ต้องพูดว่าไงดีไม่ได้ไม่ว้าวที่เรื่อง damage มันเว้ยแต่ผมแค่ผิดหวังเรื่อง cutscene กับความสามารถพิเศษในการกดแค่นั้นเองเออแต่ก็ไม่ต้องคิดมากเว้ยเอาแค่ damage มันกับลด speed มันก็โอเคแล้วแล้วคุณก็ไปอัพ path อะแต่ว่าในจุดเนี้ยผมกลับมองว่า แม่งทำสาย damage มามัน มันก็ดูดีแหละมันก็แรงแต่ถ้าผมมีโคคุชิโบจริงๆนะใจผมจะไปทาง buff speed เว้ย เออใจผมจะไปทางสาย buff speed นะเพราะว่าผมอยากให้มันตีเร็วกว่านี้แค่นั้นเอง เออแค่นั้นเลยผมอยากให้มันตีเร็วกว่านี้ผมจึงอยากไป buff speed เพราะว่าตัวมันเองอ่ะมันเป็นตัวละคร unborn แล้วมันเป็นตัวรับที่ผมว่ามันไม่กากอ่ะคุณเข้าใจปะมันไม่กากอยู่แล้ว damage มันรีผมเลยรู้สึกว่าการจะรีด damage ได้ดีอ่ะไปเอา attack speed ตรงนั้นดีกว่าแล้วก็พอตีมอนตาย damage มันแรงเนาะมีโอกาสได้ตังค์เพิ่มมากขึ้นไปอัพตัวอื่นได้อีกอะไรเงี้ยแล้วก็มีโอกาสแบบไม่โดน stun ไม่โดนอะไรด้วยอ่ะผมว่าดีแล้วเนื่องจากคุณอย่าลืมนะตัวละครตัวเนี้ย มันมีเรื่องของ passive ตัวละครด้วยก็คือ อยู่ในเอ่ออ่ะไม่มีพระจันทร์ ไม่ไม่ไม่มีพระจันทร์บอกเหรออ่ะมันมีแต่บอกข้างหน้าเนาะก็คือถ้าเล่นในด่านมืดเนี่ยมันจะได้ speed แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สามหรือ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยโดยประมาณซึ่งมันเก่งของตัวมันเองอยู่แล้วเว้ยเข้าใจปะเออผมมองว่ามีก็ดีแต่ประเด็นคือตัวละครมันปั้นยากไงมันต้องมีตัวละครซ้ำในการที่จะแบบปลด potential ของมันอีกอะนะครับประมาณนั้นนะ เออผมไม่รู้นะแต่สุดท้ายแล้วผมถ้าถ้าเป็นผมนะผมจะไปทาง way ตีเร็วผมจะไม่ไปทาง way damage นะครับผมจะแบบทำให้มัน balance อ่ะเพราะว่า damage อย่างเดียวมันก็ดีผมเข้าใจนะมันดีทุกคนชอบแต่ว่าผมเป็นคนที่ชอบทำให้ตัวละครมัน balance ถ้ามันตีเร็วอยู่แล้วแต่มันตีช้าผมจะไปทำให้มันตีเร็วขึ้นกว่าเดิมเพื่อไปลดเขาเรียกว่าพอมันตีเร็วเอ้ยไม่พอมันตีช้าเนี่ยมันคือไปกลบจุดด้อยตัวมันเองแค่นั้นเองนะอันนี้ในมุมมองผมนะไม่ผิดไม่ถูกนะครับการผมทำ speed ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะเว้ยมันอาจจะกากก็ได้นะครับแต่คือ way ผมอะผมจะไปทางตีเร็วซะมากกว่านะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณชายขอบคุณมากที่เอาตัวละครมาให้รีวิวนะครับขอบคุณที่อดทนอดเอ่ออดหลับอดนอนในการที่ฟาร์มตัวนี้มาให้ผมได้รีวิวเนาะขอบคุณมากๆแล้วก็ขออภัยในการที่ไปต้องขายนะครับ skin ลูรูทในการที่จะรีวิวตัวนี้จริงๆแล้วกันเนาะแต่คิดว่าการหา skin มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะก็ขอให้ได้ในเร็ววันนั่นเองนะครับได้กลับคืนมาอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวละครอย่างโคคุชิโบผมว่าไม่กากครับควรมีใน ไอ ดี จริงๆนะย้ำว่าควรมี ไอ ดี จริงๆแต่ ปั้นตัวอื่นเล่นง่ายกว่า นะครับ <laughs> ผมว่าอยากมีนะแต่ปั้นตัวอื่นเล่นง่ายกว่าครับประมาณนี้แล้วกันซึ่งจากการที่ลอง buff Genesis แล้วผมบอกเลยว่าการวางหลายตัวมันสามารถสู้ buff ศูนย์จุดสอง ได้อย่างแน่นอนนะครับโอเคประมาณนี้ครับขอบคุณมากที่เอามาให้รีวิวนะครับ